สาม
สวัสดีครับ ก็พบกับ Mozart-Audio อีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง NAD เอ็ม สาม NAD เอ็ม สาม ก็จะเป็นซีรีส์ Master ของยี่ห้อ NAD หลายท่านก็คงจะได้เป็นเจ้าของเขา ซึ่งตัวนี้ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเสียงน้ำเสียงเขาดีมี dynamic ดี มีความสะอาดสะอ้านแบบ high-end เป็นตระกูล NAD ที่พยายามทำให้มันเป็นออกมาเป็น high-end นะครับ ซึ่งเสียงออกมาก็ใช้ได้ ติด Certified Class A อยู่หลายปีอยู่ครับผม ก็หลายๆท่านน่าจะได้เป็นเจ้าของ แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ฟังเสียงจริงๆของเขาได้เต็มที่ เพราะยังไม่ได้อัปเกรดมันถึงที่สุดนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดแนวทางในการอัปเกรดตัว NAD เอ็ม สาม ให้มันถึงที่สุด และท่านจะได้ฟังเสียงของเขาได้เต็มได้เต็มที่อย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ มาดูภายในกันก่อนว่าภายในของเขาเป็นยังไง เครื่องภายในของเขาก็จะแบ่งเป็นสองซีก เหมือนกับ แอม high-end หลาย ๆ ตัวรวมไปถึง NAD เอส สามร้อย ด้วยนะครับ จะแบ่งเป็นหม้อแปลงสองลูกนะฮะ เป็น dual mono นะฮะ วงจรจะแบ่งเป็นซ้ายเป็นขวานะครับ ซึ่งโครงสร้างนี้อย่างที่บอก อย่างที่ผมเคยบอกไป โครงสร้างนี้ไม่มีในของถูกนะฮะ dual mono ต้องทำออกมาเป็น mirror ซ้ายและขวาจะต้อง mirror กัน คุณภาพเสียงออกมาค่อนข้างดีมากแน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าจุดไหนที่จะเป็นจุด up จุดแรกที่ควรจะทำนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นด้านหลังแอมนะฮะ สังเกตดูขั้วนี้นะฮะ สัญญาณ line in main in pre out นะเขาจะเชื่อมด้วยตัว jumper ตัวนี้ที่เขาเรียกว่า U-link นะครับ ซึ่ง U-link มันทำจากเหล็ก แล้วบอกตรงเลยว่ามันไม่ดีแน่นอนฮะ ยังไงก็ต้องไปไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนยังไง ตัวนี้ก็ ปกติมันก็จะเป็นการลิงก์สัญญาณเสียงจากช่อง positive ที่เป็นแกนกลางของขั้ว อาร์ ซี เอ อยู่แล้ว ประเด็นก็คือเราใช้อะไรอัพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยใช้สายสัญญาณธรรมดาก็อัพได้นะครับ ท่านใช้สายสัญญาณเกรดดีหน่อยมาอัพตรงส่วนนี้เชื่อมสัญญาณเข้าไป หรือไม่ก็จะมีพ่อค้าที่เขาทำเป็น U-link ขาย ก็ไปซื้อมาอัพได้นะครับ คุณภาพอัพขึ้นแน่นอนใส่ไปเสียงเปลี่ยนเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำก็เอาสายสัญญาณที่ท่านมีเหลือใช้ก็มาเสียบได้นะครับ เสียบแนวไหน เสียบแกนนอนนี่ฮะ อันนี้ก็คือสัญญาณสมมติว่าเสียบสายเส้นเส้นนี้เป็นเส้นสีขาว ข้างล่างเป็นเส้นสีสีแดง เอ่อ ก็ให้มันลิงก์เป็นลักษณะแนวนอนเชื่อมสัญญาณระหว่างสองเส้นนะครับ มันก็จะมีเขียนว่า main in ก็มีเขียน pre out จากช่องนี้มาช่องนี้นะครับ ทิศทางจากช่องนี้มาช่องนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ พออัพแล้วเสียงดีขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่สุด ส่วนที่สองที่ต้องอัพท่านต้องแกะฝาเครื่องออกนะครับโดยการขันน็อตด้านข้างทั้งหมดมีข้างบนซีกด้านบนเนี่ยฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้สี่รวมเป็นแปดตัวนะครับด้านล่างคลายไว้สักหน่อยนะให้เขาซิงค์มัน ขยับได้บ้างเพราะถ้าเกิดเครื่องไม่เคยแกะมาเลยเนี่ยมันจะแน่น พอมันแน่นเสร็จเวลาจะแกะเนี่ยมันจะยากครับผมอาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะฮะ ก็พอเปิดฝามาท่านก็จะพบกับ ฟิวส์อีกสามตัวนะครับสามตัวนี้นะฮะ ที่จะต้องอัพ เพราะฟิวส์ท้ายกลับมาดูที่ท้ายก่อนโทษฮะ ที่ท้ายเครื่องไม่มีฟิวส์ให้อัพ นะครับทำอะไรมันไม่ได้นะครับ แต่ว่า ด้านในจะมีฟิวส์สามตัวให้อัพ ตัวนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดค่าน่าจะสองร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิแอมนะครับเล็กที่สุดนะครับ ยี่ห้ออะไรที่ใส่ได้ผมว่า Hi-Fi Tuning น่าจะมีค่านี้นะฮะ ส่วนอีกสองตัวนี้ก็จะเป็นค่า ห้าแอมป์ ห้าแอมป์มาใหม่นี่ สามจุดหนึ่งห้า แอมป์ สามจุดหนึ่งห้า แอมป์สองข้างข้างละตัวนะครับ ตัวนี้เข้าใจว่าจะลิงก์ไปที่ power นะครับส่วนตัวนี้จะไปคุมภาคปรีอีกที นะครับ ก็ถ้าอัพหมดนี้ เสียงก้าวกระโดดไปพอสมควร นะครับหลายท่านฟังว่า NAD M สาม เสียงไม่ค่อยดีผมเชื่อว่ายังไม่ได้อัพจุดตามนี้ถ้าอัพจุดตามนี้ทั้งหมดเสียงดีแน่นอนครับ ลอง ถ้าท่านที่บ้านมีเครื่องนี้อยู่ลองอัพดูตามที่ผมบอกขอให้ ระมัดระวังในการใช้ฟิวส์ต้องค่าตรงเท่านั้น ค่าเพี้ยนจากที่ใส่ไปไม่ได้นะ หนึ่งร้อยมิลลิแอมเนี้ยไปใช้หนึ่งแอมไม่ได้นะครับพังนะครับ ให้ใช้ค่าตรงเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้บอกไว้ก่อนห้ามใช้ค่าข้างเคียงให้ใช้ตรงเป๊ะถ้าไม่มีตรงเป๊ะอย่าใส่ นะครับ งั้นก็วันนี้ก็ เอาสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ